สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการปรับเอฟเฟกต์ของ ax ห้า G นะครับ ก็จะมาเริ่มกันที่เสียง clean ก่อนเลยนะครับ หมุนไปครับนี่ปุ่ม Write นะครับ เวลาเราเซตเอฟเฟกต์ต่างๆ เสร็จแล้วก็จะบันทึกแล้วก็มาปุ่มนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น Pre Effect ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พวก Compressor เอ ซี Sim เป็น Auto Valve นะครับ ดูได้ตามแถบนี้เลยนะครับ ส่วนแต่ตอนนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ PARAM ของมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ มาดูที่ Drive กับ Amp นะครับ ก็จะเลือกเป็น เป็นสักเอาเป็น A A หนึ่งแล้วนะครับ ลองดู ถ้าหมุนปุ๊บมันจะเป็นการปรับ gain นะครับ หมุน เสียง clean แล้วใช้ gain น้อยๆส่วน PARAM ของมันนะครับก็ พี หนึ่งจะเป็นเสียงแหลมนะครับ ต่อมา พี สอง จะเป็นเสียงกลางนะครับ นี่จะเป็นเสียงเบสนะครับ พี สาม พี สี่ เป็นเลเวลนะครับ ปรับดังเบานะครับ ไว้กลางๆอันนี้เป็นปุ่มนี้จะเป็นเลเวล ปรับความดังเบานะครับ ส่วนกดตรงนี้ปุ๊บ N ตัวนี้จะคือ noise gate นะครับ เราจะเอาน้อยๆ เพราะเสียง clean ไม่ต้องการมาก อันนี้เป็น cap นะครับ ส่วนตรงนี้คือปรับ foot control นะครับ เป็น volume เท้านะครับ คือถ้าเราเอาลงสูตรนี้แล้วก็ให้เสียงอยู่ที่ศูนย์เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตอนเราเหยียบสุดนะครับ ก็ให้เสียงไปอยู่ที่ผมจะตั้งไว้ที่สิบนะครับ ส่วนนี้เป็น modulation นะ เป็น chorus นะครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับ ผมลองเลือกไปที่ F เอฟ หนึ่ง แล้วนะ หมุนตรงนี้มันจะเป็นการปรับ speed นะครับ ส่วนมาตรงที่พารามิเตอร์มัน พี หนึ่ง นี่จะเป็นปุ่ม depth นะครับ คือการปรับเสียงคอรัสนั่นเองครับ ปุ่ม speed นี่จะปรับเกี่ยวกับการแกว่งนะอย่าให้มันแกว่งมากแกว่งน้อย พี สอง ปรับ time นะครับ พี สาม ปรับ mix นะครับ ความดังเบาของคอรัส ส่วนตัวนี้ delay ยังไม่ใส่นะครับ เสร็จแล้วพอเราพอใจก็หมุนกลับไปที่ปุ่ม write นะครับ กดตรงนี้ครับ มันจะกระพริบ นี่คือกับ ซี พี ก็คือเราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงแตกนะครับ กดมาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แบงค์ที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบงค์ใกล้ๆกันก็เป็น สิบเจ็ด นะครับ เหมือนเดิมครับ Pre Effect ก็จะไม่ใส่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาเลือกแอมนะครับ ก็เป็นลอง D D ห้า ลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับเกณฑ์มานะครับ แตกมากแตกน้อย ปรับพารามิเตอร์นะครับ พี หนึ่ง ก็จะเป็นแหลมนะครับ เสียงแหลม พี สอง ก็เสียงกลาง พี สาม ก็เสียงเบสนะครับ พี สี่ ก็เป็น volume นะครับ ดังเบา แต่ค่าพารามิเตอร์ของ แอมแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น ตัว ดี สอง พารามิเตอร์ตัวแรกนี่นี่จะเป็นโทนนะครับ ปรับทุ้มแหลมในตัวเดียวกันเลยนะครับ ส่วนส่วน P พี สอง นี่จะเป็นปรับ volume นะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่จะมีคู่มือให้ดูนะครับ มา ดี ห้า ที่เดิมของเรานะครับ เลเวลนะครับ ดังเบา Noise Gate จะใส่น้อยๆนะครับ เราจะไปตัดหางเสียงเรา อันนี้คือเลือก cab นะครับ นี่ pedal เหมือนเดิมนะครับ ปรับ volume เท้า ลงมาสุดก็ให้ค่าเป็นศูนย์นะ อันนี้คือตอนเหยียบสุดนะครับ ราคาเป็นสิบไป โอเค Modulation จะไม่ใส่นะครับ แต่จะใส่ delay ครับทีนี้ เอาเป็น delay ลอง เอฟ หนึ่ง แล้วนะครับ พารามิเตอร์ delay แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ มีให้ดูในคู่มือ นี่เป็นเลเวลของ delay ครับ อ่า พี หนึ่ง นี่จะเป็น time นะครับ ปรับ time ให้มันตามช้าหรือตามเร็วนะครับ พี สอง นี่เป็น feedback นะครับ ตามมาให้มันตามมากหรือตามน้อยนะ พี สามเป็นปุ่มโทนนะครับ ความทุ้มแหลมของ delay ที่ตามมานะ นี่ก็ save เลยนะครับทีนี้ เอฟกับพริบ ขึ้น ซี พี ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ